มาในคลิปนี้ก็มาบอกในเรื่อง การเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางหุ้มเพลานะครับผม นี่ประมาณนี้ ไอ้ตัวนึงนี่ก็ หลายตังค์นะครับเนี่ย อันนึงเนี่ยเกือบสองร้อยนะสองร้อยกว่าบาทนะเนี่ย ยางหุ้มเพลานะครับผม อันนี้ก็เฮาได้เปลี่ยน เพลาอ่ะยางหุ้มเพลาตัวนอกตัวในเลยนะครับผมทั้งสองตัว กรณีที่แบบว่ายางหุ้มเพลาเฮาเนี่ยมันขาดเบิดบ่ล่ะเฮาก็ต้องได้ไม่ลือแบบนี้แหละลือแบบนี้นะครับ นี่นะครับลือแบบนี้เลยนะครับอันนี้หัวนอกนะผม หัวใน อันนี้เป็นของ Honda นะครับ Honda City นะครับผม เป็นอย่างเขาต้องได้เปลี่ยนเป็นบ่เพราะว่าอย่างอย่างของเพลาเนี่ยคือว่าจระบีมันแตกนะครับจระบีมันแตกก็เลยต้องเปลี่ยน ออกนะครับทั้งสองทั้งสองนอกในเลยนะครับเปลี่ยนทั้งนอกในเลยเพราะว่าอย่างถ้าเกิดเขาปล่อยไว้เนี่ย อ่า หัวเพลาเขาจะพังนะครับเพราะว่า บ่มีจระบีจระบีบ่มีปุ๊บมันก็มีการห้อนห้อนแล้วก็ขี้พุงขี้พุงเขานะครับผม อ่าเขาในหั่นที่นี่ก็สิมีน้ำมีหยังเข้าไปก็จะเห็นลูกปืนพวกในแตกนะครับผม ลูกปืนเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยใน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 หัวเพลาเนี่ยหัวเพลาตัวนอกเนี่ย หัวเพลาตัวนอกส่วนมากเนี่ย อ่ามันจะดังดังเพราะว่าจระบีเบิดแต่ว่าอันนี้บ่ทันดังนะครับแต่ว่าเขาเห็นเขาสังเกตว่า คือว่ามันพังแล้วนะคือว่าอย่างพวกเนี้ยอย่างพวกหุ้มเพลาเนี่ยแตกนะครับผมแตกก็เลยเอาเปลี่ยนได้ดีกว่านะครับก็คือจัดการเปลี่ยนซ่อมให้มันเรียบร้อยเพื่อจะ ใช้งานได้โดนๆนะครับผม ถ้าเกิดพูดถึงว่า ส่วนมากที่มันแตกมันพังที่มันดังก็คือน้ำมันบ่มีนะครับ อ่าบ่แม่นน้ำมันบ่มีจระบีบ่มีนะครับจระบีบ่มีพวกเนี่ยถ้าเกิดเวลาร้อนๆมากมันจะเป็นน้ำนะเป็นน้ำเป็นน้ำจักหน่อยเวลาอ่ารถเย็นเครื่องเย็นนะอ่ามันเย็นปุ๊บมันก็จะเป็น เป็นจระบีแบบนี้ นะครับนี่ ถ้าเกิดหัวเพลาร้อนๆมันก็จะเป็นเป็นแบบเหลวๆอ่ะนะครับ เป็นเหมือนจระบีต้มประมาณนั้นนะผม เดี๋ยวผมจะ มาสาธิตนะครับมาเฮ็ดให้เบิ่งการเวลาเฮารัดหัวเพลาเนี่ย ให้จระบีอ่ะอยู่ได้โดนๆนะครับแล้วก็บ่ให้มันออกนะครับ ว่ารัดแน่นๆรัดไปได้เพราะว่าอ่า ก็เจ้า ที่แถมมานำเนี่ยมันต้องถ้าเกิดถ้าเกิดบ่ฮู้ผู้ใดบ่ฮู้จักวิธีรัดเนี่ยมันก็สิเฮ็ดให้จระบีมันออกนะครับผม เฮ็ดจระบีมันแบบเปียดออกนะครับไหลออกจังหวะที่มันร้อนๆน่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะจัดการใส่ไปทีละโตแล้วกันเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง ทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับผม เวลาเขาใส่จระบีเนาะครับ เอาก็ใส่กาวา สีให้มันเต็มเต็มจักหน่อยอะเนาะ มันจังอยู่ได้โดนนะครับ แต่ใส่น้อยเกินไปเวลามัน ซึมออกยังออกเนี่ยมันก็สิ เขาก็จะได้มาใส่เร็วขึ้น หัวเพลานอกเนี่ยมันเป็นอย่างที่แบบว่า มันเฮ็ดงานอยู่ตลอดนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตลอดนะ หัวเพลานอกเนี่ย เพลาในมันก็บ่ค่อยนั่นปานใดแต่ว่าเพลานอกนี่สำคัญเลยแหละนะครับ อืม อัดเข้าไปได้เปลี่ยนออกก็เอากับป้ายป้ายใส่ป๋องไว้ ของซิตี้ก็ใส่ง่ายหน่อย เพราะว่ามันเป็นมันไม่มีล็อกเนาะบางรุ่นนี่มันจะเป็นเป็นแง้มเป็นล็อกนะ หัวเพลา มันก็สิใส่ยากแหน่หน่อย นี่แหละจังหวะที่เฮาอันนี้แต่ว่านี่ผมจะ แบบว่าใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบเนาะ มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบว่าการ ล็อกให้มันแน่นเนี่ย ที่เขาแถมมานำเนี่ยไอ้ตัวเนี่ย นะครับ แต่เขาล็อกบ่แน่นเนี่ยไอ้พวกน้ำมันเนี่ยมันจะออกนะ ส่วนมากมันจะออกตรงน้ำเพลาด้านหลัง ถ้าเขาล็อกบ่แน่น เดี๋ยวไม่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับการล็อกให้มันแน่นๆนะครับ จะไม่ได้มีปัญหาที่หลัง อันนี้จังหวะนี้เขาใส่จระบีไปก่อน บังเอิญอันนี้มัน ก็จะใส่แบบ คือว่าแตกก็ใส่ไปโชคดีที่แบบว่ารถก็เจ้าไม่ค่อยได้ เรียนใส่งานมาไหนนะส่วนมากก็จะจอด มันก็เลยหัวเพลาก็ยังไม่มีปัญหา นี่ผมก็ได้จัดการใส่จระบีใส่อ่ายางเขาเรียบร้อยเนาะที่เหลือเขาก็แค่ รัดให้มันแน่นแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวนี้แต่เบิ่งจักอันครับพ่อ เอาเรียมก่อนบ่ได้ใส่มันถือข้างเลยกัน เอาอันนี้ก่อน เอาหัวนอกก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเขาก็ ตัดเศษเพื่อไว้ทลัดก่อน ตัดเศษมันจักหน่อยว่าเพื่อเพื่อไว้จะรัด ไอ้ผมจะ รัดประมาณนี้นะครับผู้ใดจะรัดแบบไหนก็บ่รู้กันนะ แต่ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งอ่าที่แบบว่า ผมเฮ็ดมาเนาะ ก็คือใส่ได้อะใส่ได้ของผมอะ บ่หัวบ่หยังอะ ใส่คีมล็อกนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ เอาเสียมือดึงมันบ่ไหวหรอก เอาคีมล็อกหนีบ คีมล็อกอะตัวดีๆจักหน่อยนะครับ อ่าที่นี่เขาก็ มาดึง เอาคีมล็อกดึง นะครับเขาก็งัดจังหวะนี้นะครับนี่ เอาดึงประมาณนี้นะครับ ดึงกับคีมล็อกเอา ปรับแน่นอะ ประมาณนี้นะผม ไอ้ไอ้พวกเนี่ยถ้าเฮาหัดบ่แน่นเนี่ยมันจะเฮ็ดให้จระบีออก เราก็จะ หักไว้เถอะ เฮ็ดให้จระบีมันออก เราก็จะ ได้อัดจระบีใหม่นะครับ อันนี้เขาตัดมันพอดีนะถ้าตัดพอดีเดี๋ยวมันจะไปแท่ง เดี๋ยวจะไปแท่งไอ้นี่เขา ตัวรัดเนี่ย จะปล่อยให้มันยาว ประมาณนี้นะครับผม เองนะครับ อย่างแน่นนะครับขอบอก ไอตัวเขาตัดห้องนี่ก็คือไว้ทะลัดอีกรอบหนึ่งนะครับว่าให้มันดิ้นออก เวลาเขาจับมันพวกเนี่ย ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่า มันบาดมือเร็ว ถ้าใส่ถุงมือก็เฮ็ดงานบ่ถนัดอีก จำเป็นต้อง เอามือเปล่าๆเนี่ยนะเราทำงานเนี่ยมันคล่อง อืม นี่ก็ พับกลับไปกลับมาเนี่ยมันไม่รุดนะครับ นี่นะครับ บอกได้คำเดียวโคตรแน่นนะครับ ข่วงอะ ง่ายๆละ ง่ายๆก็ได้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เออ มันก็จะได้ กดมันดีนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีปานใด หักเร็วขนาดเลย แนวรัดนี่ไหม แนวรัดเนี่ยมันหักเร็วโพด ไอ้ยางหุ้มเพลาเนี่ยมันก็จะมีหลายรุ่นอยู่ดอกนะครับ อันนี้ก็รุ่น แบบ มันบ่แรงนะรุ่นนี้ บ่แรงคือราคาบ่แรง เฮาก็บ่ได้มีเครื่องมือแบบ นั่นคือเขาเนาะแบบมาแบบเขายังมีเครื่องมือบางทีมันจะมีตัว ไอ้หนีบ หนีบตัวรัดเลยนะ อันนี้แบบมีกันแน่นเหมือนกันนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับทั้งสองข้าง นี่เลยนะครับเขาก็เลยกระจายเลยคันนี้ ค่าอะไรกระปาเข้าไปเกือบหมื่นเนาะ เลือกเกือบเบิด ลูกหมากกันโค้งเอียง นะครับปีกนกครับ ไอ้พวกกันชงกันชักหมดเนี่ยนะครับ ก็คือเฮ็ดอันนี้คือว่าถือว่าแบบ ชุดใหญ่นะครับ ช่วงล่างเบิดเลยนะครับโชคเชิกมันนี่แม่นเบิดเลยครับผม เป็นหมื่นนะครับอันนี้ เฉพาะค่าอะไรนะครับผม อ่าคือว่าขี่ยางเดียวคือว่า อ่าซ่อมที่เดียวประมาณนั้นผู้ใดอ่า พร้อมที่จะแบบซ่อมที่เดียวเนี่ยครับประมาณนี้ขี่ไปรถนะครับผมอย่าให้มันหลุดกับพ่อนะครับ สำหรับอัน Honda City คันนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ในคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ การที่อ่าบอก ในเรื่องการเข้าเปลี่ยนยาง หุ้มเพลานะครับผม ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ